คนวันนี้เรามา
ปิดพัดลมนะ
รีวิวบ้านกัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านอุหามึงหาออน <coughs> ป่ามัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ ต้นยังวะ นี่ก็จะเป็น ปลา นั่นแหละ โอ้ย
ตาไปเอาถุงยางไม่ให้ยังอันกันแต่
นี่นะนี่ก็จะเป็นในบ้านนะ นี่ไงแบงค์60นี่แบงค์60 บาทนะคะ เห็นไหมท่านผู้ชม แบงค์60นี่ ก็จะเป็นแบงค์ต่างๆอย่างเช่นแบงค์10นี่โอ้แบงค์100ประเทศลาวโอ้ แบงค์500 20มีรูปกระต่ายนะคะบ๊ายบาย โอ้ลืมรีวิวหลังบ้าน <coughs> นี่
ตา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 
จะเป็นหลังบ้าน
รีวิวพญานาคเพื่อนดูตา ตาพญานาคนั่นดู
นี่ เป็นรั้ว
ไม่ไทยง่วงง่วง